ณเวลาใดเวลาหนึ่งไม่มีใครประเมินใครได้เมื่อ กระแสแห่งธรรมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ไม่มีใครรู้หรอกเมื่อกระแสแห่งธรรมคือพระธรรมเนี่ย เข้าไปถูกต้องบุคคลด้วยทางโสตะคือการฟังการเสพคบ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นบรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ในทุกบุคคล ไม่อาจประเมินใครได้เลย ใครจะไปรู้ว่าบางคนเป็นโสดาบัน มาก่อนแล้วเพิ่งมาเกิด ใครจะรู้ว่าบางคนมีเหตุปัจจัยของการทรงจำคำตถาคตอย่างคล่องปากขึ้นใจมาก่อนมีสมาธิมีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามาก่อนความแก่กล้าเหล่านี้ไม่ได้วัดด้วย การมีเงินทองตระกูลสูงตระกูลต่ำเด็กหรือแก่ ไม่เกี่ยวเลย เกี่ยวที่อินทรีย์ห้า